มาเลี้ยวกลับมา
คือช้าจนยุงมันเกาะ
ให้ดี ถ้าจะเล่นทำตามอย่างนี้ ถ้าจะปั๊ม
โอ้ชิดไป และทำไม
ได้ไหม
เออ
ไม้อ่ะ ได้ไหม
เออมึนหัวตอนเนี้ย โอ้แก้วไหวกว่าลีกอีกอะ <laughs> ไปแล้วครับแก้วทำความเร็วเป็นแล้วครับ ทำความเร็วได้แล้วครับไปอีกโยกเร็วๆ โยกเหมือนเมื่อคืนเนี้ยโยกเหมือนเมื่อคืนเนี้ย <laughs> โยกไป นั่นแหละไปเร็ว เข้ามาแล้วตีโค้งวนอย่างงี้ ไปห่างๆไปห่างๆไปตีโค้งวนไปงั้น ไปห่างๆงั้นน่ะ ตีโค้งหน้าด้วยดิ มา ไปอ้อมไปนู่นดิแล้วก็ตีโค้งกลับมาหนึ่ง ตีโค้งเข้าหน้าเออ ตีโค้งกลับมา เออไปใหม่มาเร็วๆแล้วก็ตีโค้งเข้ามาทางเนี้ยฟืบมาหาหนึ่งแล้วก็วนออกไป